แบนมิลลิติดเทรนด์ทวิต หลังวิพากษ์วิจารณ์ไปก็ไปเป็นภาระ เรียกว่าเป็นข่าวสะเทือนใจของคนทั้งประเทศ หลังจากเกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปกราดยิง ภายในศูนย์เด็กพัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำภู ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบเจ็ด ราย ก่อนจะยิงตัวเองเสียชีวิตไปพร้อมลูกและภรรยา โดยคาดว่าเกิดจากเสพยาเสพติด น่าจะอยู่ในอาการมึนเมา หลังเกิดเหตุการณ์ก็มีคนในวงการบันเทิงต่างโพสต์ไว้อาลัย รวมไปถึงวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดนักร้องสาวแรปเปอร์สาว มิลลิ ดานุภา เป็นอีกหนึ่งคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ โดยการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ไปก็ไปเป็นภาระ ไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด โพสต์นี้ของสาวมิลลิถูกนำเอาไปพูดถึงต่อเป็นอย่างมาก ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย มีการถกเถียงกันสนั่นโลกออนไลน์ จึงเกิดแฮชแท็กแบนมิลลิขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง โดยต่อมาก็มีชาวทวิตเตอร์หลายคนมองว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามปั่นแฮชแท็กนี้ขึ้น ทำให้ภายในแฮชแท็กมีคนเข้ามาปกป้องสาวมิลลิมากกว่าตำหนิ